จะถามหลวงพ่อปานก็ไม่กล้าเนื่องจากเห็นท่านเฉยๆก็ไม่เอ่ยถึงซะด้วยซ้ำเมื่อคณะหลวงพ่อปานเดินทางไปถึงนครศรีธรรมราชแล้วแล้วก็กลับมายังวัดบางนมโคจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
อ่าฝนตก เดี๋ยว ถ่าย ลงกัน นี่
หลวงพ่อมหาวีระและพระเพื่อนเก็บความสงสัยเอาไว้ไม่ไหวก็เข้าไปเรียนถามหลวงพ่อปานตรงๆหลวงพ่อครับ
กล้องโฟกัสละ รุ่นหนึ่ง รุ่นหนึ่ง รอสุเมโธ
โยมผู้หญิงที่ทับสแกคนนั้นนะเขาเป็นใครอะครับ เออ โยมผู้หญิงกับพวกเขาเป็นเทวดา
ตาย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 
เขาเห็นพวกเราจะอดเขาก็เลยนำอาหารมาถวาย
ทำไมมาไม่ได้เนี่ย
จากนั้นหลวงพ่อปานยังได้กล่าวสอนหลวงพ่อ
ลูกศิษย์ลูกหา ร้อยดอกแค่นั้นเด้อ
มหาวีระแล้วก็ศิษย์ที่มาด้วยกัน พวกเธอจงทำศีลให้บริสุทธิ์ทำสมาธิให้ตั้งมั่น ทำวิปัสสนาญาณให้แจ่มใส อย่ามีความโลภอย่ามีความโกรธความพยาบาท อย่าหลงคิดว่าตัวจะไม่ตายอย่าเมาในชีวิตอย่าเมาในทรัพย์สิน อย่าเมาในกาลเวลาเท่านี้แหละเทวดาเขาสงเคราะห์นะ ครับ นี่ก็เป็นเรื่องเล่าของ หลวงพ่อมหาวีระหรือว่าพระราชพรหมยานวัดท่าซุง ซึ่งเป็นศิษย์ของหลวงพ่อปานโสนันโทท่านบันทึกเอาไว้ครับ มาถึงเรื่องสุดท้ายท่านผู้ฟังเรื่องของท่านพ่อลีธรรมทโร ซึ่งมีประสบการณ์ทางวิญญาณ คือพระภิกษุสายปฏิบัติฝ่ายวิปัสสนาธุระคือเพ่งเล็งทางบำเพ็ญภาวนา กระทำความเพียรทางจิตเป็นสำคัญ จะถือเอาธุดงค์เป็นวัตรปลีกตัวออกจากความพลุกพล่านวุ่นวายของผู้คนชาวเมือง มุ่งสู่ความวิเวกตามป่าเขาลำเนาไพรอันสงบสงัด พระภิกษุสายปฏิบัติเหล่านี้คนส่วนมากมักจะเรียกท่านว่าพระป่าบ้างพระธุดงค์กรรมฐานบ้าง ตลอดเวลาที่ท่านได้จาริกธุดงค์เพื่อบำเพ็ญเพียรสมณธรรม เส้นทางอันยาวไกลที่ท่านผ่านไปก็จะยึดถือสถานที่ห่างไกลจากชุมชนคับคั่งตลอดเส้นทาง ดังนั้นภูมิประเทศและสภาพแวดล้อมที่ท่านเดินทางผ่านจึงเป็นป่าดิบดงดำระหว่างหุบเขาหรือว่าบนเทือกทิวแห่งภูดอยอันสงบเงียบ บางแห่งบางสถานก็ เป็นเส้นทางโบราณบ้านเมืองโบราณซึ่งล่มสลายไปเป็นพันปี กระทั่งไม่เหลือเค้าเงื่อนร่องรอยให้คนรุ่นหลังได้รับรู้ได้เลย แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่ความว่างเปล่าเท่าที่สายตามนุษย์มองเห็นเท่านั้นเพราะในความว่างเปล่าเปลี่ยวอ้างว้าง อาจจะมีวิญญาณบางดวงซึ่งจมอยู่ในวิบากกรรม
ฝนตกปานใดมันก็พาฝนไปเด้มันสิไปถืออิหยัง
ยังไปผุดไปเกิดในกำเนิดอื่นไม่ได้ก็วนเวียนอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน
วัดอะ
บ่ย้านแหล้ว
ดังนั้นบนเส้นทางธุดงค์ของพระป่าพระปฏิบัติ
มัน มันสิไปตัดขอบพายมันอยู่เนี่ย
อืม
ย่อมผ่านประสบการณ์
ผมเฮ็ดแนวบ้านโยมตาให้มันไป
อันเนื่องด้วย
อืม
<laughs> เลี้ยงไว้ทันได้ตัดขอบมันอยู่
วิญญาณเร้นลับมาแล้วทั้งสิ้น
<chuckles>
ประสบการณ์แต่ละรูปแต่ละท่านของพระคุณเจ้ามีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นเรื่องราวของท่านพ่อลีธรรมธโร หรือว่าพระเดชพระคุณพระสุทธิธรรมรังสีคัมภีรเมธาจารย์วัดอโศกรามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งนั้นท่านพ่อลียังเป็นภิกษุหนุ่มแล้วก็มุ่งมั่นตามแนวทางปฏิบัติโดยตรง ท่านถือธุดงค์เป็นวัดถือเอาป่าเขาเป็นเสนาสนะ ออกจาริกธุดงค์วิเวกไปเพียงลำพังรูปเดียว มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านพ่อลีเกิดความเบื่อหน่ายที่จะพบปะพูดคุยกับผู้คนด้วยสาระที่ไม่ต้องไม่ตรงกับการปฏิบัติภาวนา ท่านเห็นว่าเวลาในแต่ละวันนี้สูญเสียไปโดยเปล่าประโยชน์เพราะการพูดคุยต้อนรับญาติโยมที่มีจิตศรัทธาในตัวท่านนั้น เป็นการเอาเวลาไปทิ้งอย่างน่าเสียดาย ครั้นจะปฏิเสธไม่พบปะพูดคุยกับญาติโยมผู้อุปถากก็ย่อมไม่ผิดกับอกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณที่เขาบำรุงเกื้อกูลใส่บาตรอาหารให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ ความรู้สึกเบื่อหน่ายอย่างเนี้ยลุกลามไปถึงเพื่อนพระซึ่งอยู่ร่วมสำนักเดียวกันอีก เหตุนี้ท่านพ่อลีก็เลยออกจากอารามพร้อมกับบริขารธุดงค์ เดินทางไปพบพระเขียนที่บ้านโป่ง พักภาวนาอยู่กับพระเขียน สามสี่ วันก็ออกจาริกต่อไป โดยมุ่งหน้าเข้าป่าขึ้นเขาห่างไกลจากผู้คนอยู่อาศัยโดยไม่ห่วงเรื่องอาหารการขบฉันแต่ประการใด อาศัยแค่ใบมะเดื่อกับใบขี้เหล็กฉันวันละมื้อเดียวก็เพียงพออยู่ได้แล้ว ท่านพ่อลีมาถึงบริเวณที่เรียกว่าห้วยอ้อมแก้ว ที่ตรงนั้นมีลักษณะเป็นลำห้วยเล็กๆแล้วก็ตื้นวกอ้อมไปมาพื้นที่ก็เป็นป่าโปร่งเงียบสงัด แล้วก็ยังมีซากวัดร้างเก่าโบราณปรักพัง อยู่เหนือฝั่งห้วย นอกจากซากอิฐหักปูนหักจมผิวดินเป็นกองกอง วัชพืชเครือเถาไม้เลื้อยขึ้นปกคลุมไปทั่วก็ยังมีพระพุทธรูปเก่าๆอยู่ด้วย ท่านพ่อลีรู้สึกพอใจบริเวณห้วยอ้อมแก้วด้วยเห็นเป็นที่เปลี่ยวร้าง สงบสงัดเหมาะสมต่อการเจริญภาวนาพอสมควร ท่านก็หาที่แขวนร่มกลดแล้วก็จัดทำทางเดินจงกรมใกล้ๆนั่นแหละ จากนั้นก็ปฏิบัติกิจภาวนาปรารภความเพียรโดยลำดับ การเจริญภาวนาที่ห้วยอ้อมแก้วเป็นไปอย่าง ได้ผลน่าพอใจ แม้ว่าจะฉันน้อยคือฉันแต่เพียงใบขี้เหล็กใบมะเดื่อประมาณสี่กำมือในแต่ละวัน แล้วก็นอนน้อยมากแต่การพิจารณากรรมฐานกลับแจ่มใสยิ่งกว่าเดิม คืนหนึ่งขณะท่านพ่อลีสำรวจจิตอยู่ในสมาธิ ท่านรับรู้ว่ามีดวงไฟรัศมีสว่างไสวดวงหนึ่งพุ่งละลิ้วลงมาจากยอดเขา แล้วมาลอยนิ่งอยู่ใกล้ๆ ดวงไฟดวงนี้มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเมตรครึ่งเห็นจะได้ ดวงไฟเร้นลับไม่มีทีท่าจะแสดงอันตรายอะไรเพียงแต่ลอยนิ่งๆอยู่อย่างนั้นนานพอสมควรก่อนที่จะดับวูบหายวับไป ดวงไฟดังกล่าวจะเป็นอะไรมาปรากฏให้เห็นด้วยเจตนาดีร้ายแค่ไหน ท่านพ่อลีไม่ได้นำมาครุ่นคิดกังวล ท่านถือว่าการมาปฏิบัติสมณธรรมณสถานที่นี้ไม่ได้มาเบียดเบียนหรือว่าสร้างความเดือดร้อนให้ใคร และตลอดเวลาที่มาเจริญภาวนาท่านก็ได้แผ่เมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย โดยไม่มีประมาณอยู่แล้ว หากมีโอปาติกะสถิตอยู่ในบริเวณนี้ก็ย่อมจะรับรู้จิตเจตนาดีของท่าน ต่อมามีโยมคนหนึ่งศรัทธาเลื่อมใสท่านพ่อลีอย่างมากได้สร้างกระต๊อบหลังเล็กๆหลังหนึ่ง ยกพื้นสูงพ้นพื้นดิน หลังคาแล้วก็ฝาเนี่ยมุงด้วยใบตองตึงอ่า บริเวณที่ปลูกกุฏินั้น อ่าเรียกว่าเกาะอ้อมแก้วตั้งอยู่ต่ำลงมาจาก ห้วยอ้อมแก้วแล้วก็อาราธนานิมนต์ท่านพ่อลีมาพักที่เสนาสนะสร้างใหม่แห่งนี้ ท่านพ่อลีก็อนุโลม ยอมรับนิมนต์ คืนแรกที่ลงมาปฏิบัติสมณธรรมที่กระต๊อบหลังเล็ก การเจริญภาวนาก็เป็นไปด้วยดี จิตทรงอยู่ในสมาธิได้นานการพิจารณาก็หมดจดแจ่มใสดี พอถึงคืนที่สองท่านพ่อลีลงไปเดินจงกรมจนถึงเวลาประมาณสามทุ่มกว่าๆก็ขึ้นมาบนกระต๊อบเพื่อพักผ่อน แล้วก็เอนกายนอนราบพื้นได้สักครู่ก็เผลอตัวนอนหลับไป ขณะที่นอนหลับสนิทก็เกิดนิมิตขึ้นมา ในนิมิตนั้นปรากฏสตรีวัยสาวร่างท้วมสวมเสื้อนุ่งผ้าถุงมิดชิดเรียบร้อยมาหาท่าน สตรีสาวผู้นี้มีผิวขาวนวลใบหน้าสวย กล่าวกับท่านพ่อลีบอกว่าเธอชื่อสีดาเป็นโสดมีความปรารถนาอยากจะมาอยู่กับท่านฉันสามีภรรยา ท่านพ่อลีก็ปฏิเสธกลับไปพร้อมกับอธิบายว่าท่านเป็นบรรพชิต เป็นพระภิกษุในบวรพุทธศาสนา เลิกละทางโลกีอย่างเด็ดขาดแล้วไม่อาจสนองความต้องการเช่นวิสัยชาวโลกได้ แล้วก็ถามเธอว่าอยู่ที่ไหน สตรีผู้นั้นก็บอกว่าเธออยู่บนยอดเขาสูงนี้ข้างบนนั้นเป็นสถานที่กว้างขวางสวยงามมีบ้านเรือนอยู่หลายหลัง ตอบเช่นนี้แล้วก็วกกลับมาเรื่องเดิมคืออ้อนวอนขอร้องให้ท่านพ่อลียอมเป็นสามีของเธอ แม้ท่านพ่อลีจะปฏิเสธกลับไปอีกเธอก็ยังออดอ้อนว้าวอนไม่ยอมเลิกราถึงขั้นกล่าวทำนองว่าเมื่อไม่ยอมเป็นสามีก็ไม่เป็นไรขอให้ได้สมสู่ดุจชู้ก็แล้วกัน จากนั้นก็จากกันไปไม่ต้องรับผิดชอบอะไรท่านพ่อลีก็สั่งสอนให้เกิดสติรู้จักผิดชอบชั่วดีถึงสิ่งใดควรสิ่งใดไม่ควรสิ่งใดถูกต้องสิ่งใดผิดทำนองคลองธรรม กระทั่งสตรีสาวนางนั้นมีความเข้าใจว่าตัวกำลังทำบาปต่อสมณะผู้ทรงศีลเธอก็ยอมรับผิดแล้วก็เปลี่ยนความคิดขอเป็นเพียงนับถือกันและกันฉันมิตรสหายจากนั้นสตรีสาวร่างท้วมผู้มาปรากฏในนิมิตก็อันตรธานหายไป ท่านพ่อลีลืมตาตื่นขึ้นสติบอกว่านิมิตนั้นไม่ใช่ความฝันอันเหลวไหล เพียงแต่ไม่รู้ว่าสตรีสาวลึกลับนั้นเป็นวิญญาณของใครหรือเป็นเทวดาอารักษ์มาแสดงฤทธิ์ทดสอบทดลองความมั่นคงของจิตท่านดูสิว่า จะวูบไหวไปกับกามกิเลสหรือไม่อย่างใด และนี่คือประสบการณ์ทางวิญญาณครั้งหนึ่งที่ท่านพ่อลีธรรมทโรเคยผ่านพบมาบนเส้นทางธุดงค์สมัยเมื่อครั้งที่ท่านยังเป็นพระภิกษุหนุ่มฉกรรจ์ครับครับเวลาหมดแล้วท่านผู้ฟังที่เคารพเดี๋ยวพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ